สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้นะพบพ้อกับสาวเนยอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็
ยายสิบแปดหลอดค่ะ
ยายสิทธิ์แปดหลอดค่ะ วันนี้ก็มาเป็นแขกรับเชิญในช่องยายสิทธิ์วันนี้ยายสิทธิ์ก็มาเป็นแขกรับเชิญในช่องสาวเนย
ค่ะโอกาสดีๆค่ะพี่น้องวันนี้ได้มาพบพ้อกันค่ะ
แม่นค่ะพี่น้อง มาบอกข่าวสิว่าเป็นข่าวกับบ่แม่นมาพูดถึงความน่ารักที่พูดเท่าไหร่ก็ไม่หมดของสาวน้อยมหัศจรรย์คนใหม่แห่งวงการหมอลำผู้ใด
น่ารัก ค่ะ โอ้ยสิเป็นไผไปบ่ได้นอกจากน้องอ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหคค่ะพี่น้อง
พี่น้อง ก็คือเป็นเด็กหญิงเป็นเด็กสาวที่ปังมากๆในตอนนี้นะคะ แล้วก็ทั้งหลายๆคนก็พอสิรู้ว่าทางบอสนกพงศกรก็รับมาเป็นลูกแล้วก็มาเลี้ยงดูแล้วก็มาแบบพาร้องพารำเนาะยายสิ
ค่ะ มาเขาเอิ้นว่ามาฝึก
มาฝึก
มาฝึกค่ะ มาฝึก
แต่มันติดตรงที่กระแสน้องมันมาดีเกินไป
อืม
มาดีเกินคาดในตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ก็คือบอสนกพงศกรนะคะ ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่กำลังทำการอัด MV อัดเสียงเพลงในเพลงแรกในชีวิตของน้องอาอายก็คือเพลงหลานย่างามบ่
อืม ค่ะ
เป็นเพลงมาจากชีวิตค่ะยายสิทธิ์
เป็นหนัง เป็นเหมือนกับละครเลยค่ะเพลงนี่
ละครสั้นภายใน 3-4 นาที
ละครสั้นชีวิต ค่ะ
ก็มีการถ่าย MV เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นบางช่วงบางตอนในหมู่บ้านหมู่ก่อนที่ผ่านมาแล้วก็มีการเข้าห้องอัด
ค่ะ
เพราะว่า
บ่พูดถึงบ่ได้เลยน้องเนยสำหรับน้องอาอายพี่น้องคะเป็นเด็กน้อยผู้หนึ่งที่มากความสามารถสาวเนยมากความสามารถเกินวัยเกินเด็ก
แม่นค่ะ เสียง ใช่และเสียงคือดีเกินไปเสียงแบบดีมาก
สาวเนยจะร้องเพลงเป็นบ่จะร้องให้ข่อยฟังกันนะ
บ่ได้เสียง
<laughs> เจ้าผู้ใหญ่ปานนี้เจ้ามีความสามารถส่ำใดเจ้าร้องได้บ่
ความสามารถไม่มีเลยค่ะแต่น้องอาอายก็คือความสามารถเยอะมากแล้วไปเบิ่งนำไลฟ์สดเนาะยายสิทธิ์ก็คือเพลงอิหยังยากๆจั่งซี้เพลงที่ร้องล่าสุดเพลงขุนหลวงนางอัวอิหยังที่ว่าร้องกับบอสนก
<laughs> นั่นล่ะค่ะ ค่ะ เออ
จำแป๊บเดียวได้
งึดอย่างเดียวนี่ล่ะสาวเนยว่านี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่ามันอยู่ในสายเลือดสาวเนยเจ้าจำไว้เพราะว่าจั่งเฮาจั่งซี้มันอ่านตัวหนังสือไปนำก็ร้องบ่ถูกพี่น้อง
เอาจั่งเพลงยายบิวเนาะหรือเพลงหยังอั่นสาวเนยมักเนาะ
อัน เออ
ฟังมื้อละ10รอบก็ร้องทันได้อยู่เด้อซุมื้อนี้
<laughs> นั่นล่ะมันเป็นจั่งซั้น
อันนี้เขาแบบฟังแป๊บเดียวน้องอาอายก็คือร้องได้
ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งความสามารถพิเศษของน้องอาอายมื้อนั้นค่ะเพิ่นไปไอ้นั่นเพลงป้าใหม่เพิ่นคืนเดียว
อ๋อ ร้องได้
ร้องได้จนว่าพ่อเพิ่นได้ออกมาญ้องว่าอ้าวอีหลาอีหลาเป็นหยังคือจั่งจำได้เร็วแท้ง่ายๆหนึ่งพ่อพะนะเพิ่นว่า
นี่ล่ะ แม่นคือ
ความสามารถ
มันอยู่ในสายเลือดแล้วน้องก็คือบ่แม่นแบบสิเป็นแบบขึ้นเวทีแต่งตัวเป็นสาวหวานชีวิตจริงบ่แม่นเด้อค่ะไปเตะบอลอยู่โรงเรียนพู้น
อืม เออล่าสุดคือว่าอั่น
อันล่าสุดก็นี่ไปเยี่ยมคนป่วยพากันเตะบอลลูกสาวกับลูกชายว่าซั่นอาอายกับเบคแฮม
เก็บ ค่ะ เป็นออกแมนๆ เด้อค่ะพี่น้อง น้องอ๊ะอายเฮานี่
แม่น ไปโรงเรียนล่าสุดก็ได้แผลมาไปเตะบอล
ค่ะ
มึน
คือเพิ่นเป็นเด็กที่แบบว่าต้องซ่อยเหลือตัวเองมาแต่น้อย เพราะว่าเพิ่นอยู่กับ
แม่น
คุณย่าค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้อง การที่ว่าเด็กผู้หนึ่งที่เพิ่นแบบถูกฝึกมาตั้งแต่น้อยค่ะพี่น้อง ฝึกให้สู้ ให้มีความอดทน ให้แกร่ง ซุมื้อนี้ก็ยังติดนิสัยแกร่งอยู่ค่ะพี่น้องค่ะ เตะบอล แม่น มื้อหนึ่งสาวเนยข่อยอยากหัวหลาย มาแต่โรงเรียนพอมันไปหับเสื้อก็เลอะ สิ้นกระโปรงก็เลอะเตะบอล
แม่น เตะบอลพี่น้อง แล้วอันล่าสุดก็ไปเห็นที่ว่าอันสาวเนยเคยบอกว่าที่บอสนกเอาอันคลิปมาลงไปแบกปูนซอยย่า เทปูนแหม
แม่น ยายสิ แม่น แม่น แม่น
ก็คือน้องเก่งจริงๆแล้วกระแสน้องดี
เก่งมีความ
แล้วพอขึ้นไปเทิงเวทีน้องก็เป็นอีกผู้หนึ่ง เป็นสาวหวานที่แบบร้องเพลงคู่กับบอสนกพงศกร
รู้จักมุมกล้องพร้อมเด้อสาวเนยเด็กน้อยอีหยังเกิน
แม่น
เกินอีหลีพี่น้อง บ่แม่นว่าเฮาสิมาเว้ามาอวยมายกอีหยัง ไปเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง
ไปหาเบิ่งโลด
ไปเบิ่งค่ะ
นำเฟซ นำติ๊กต็อก นำยูทูบ เพิ่นเอามาลงเยอะแยะมากมายนะคะ
ค่ะ
ในโมเมนต์ต่างๆ แล้วก็พูดถึงโมเมนต์ในการเอามาลงเฮ็ดคลิปเนาะ ก็คือฝากไว้นำสำหรับคนที่แบบมักตัดคลิปเพิ่นมาลงยาวๆ เวลาเพิ่นไลฟ์สดกลุ่มปิด
เออ แม่น แม่น แม่น
เห็นทางบอสนกเอามาโพสต์
ค่ะ
ว่าแต่โพสต์ว่าใดๆ เอง 5-6 ชั่วโมง
ค่ะ
แคปมาแบบเวลาไลฟ์สดมันสิมีแถบหน่อยๆ เนาะ ยายสิทธิ์อยู่ข้างล่างว่าแบบ การแสดงนี้เป็นลิขสิทธิ์ของคณะหมอลำเสียงวิหค
ค่ะ
ห้ามคัดลอก ดัดแปลง และนำไปใช้งานทุกแพลตฟอร์มออนไลน์
ค่ะ
ถ้าไม่ได้รับอนุญาต
ค่ะ
แล้วบอสนกก็บอกว่า เผื่อหลายๆ ท่านไม่ได้อ่านนะครับ ผมขอให้เพจลง เพจของวงอ่ะ เพจของวงเสียงวิหคอ่ะ ลงคลิปก่อนนะครับ
ค่ะ
ตัดลงติ๊กต็อกสั้นๆ ไม่ว่ากัน อย่างนี้ใครเขาจะเข้ากลุ่ม
แม่น อันนี้ก็ถือ
แล้วก็หากรักและสนับสนุนการแชร์จากเพจศิลปินที่รักจะมีค่าต่อจิตใจมากๆ ครับ
ค่ะ
การคัดลอกคลิปคนอื่นโดยไม่รับอนุญาตมันทำให้กำลังใจลดลง อันนี้ก็เข้าใจเพิ่นนำ
เข้าใจเลยแหละ สาวเนย จังซั่นไผสิไปซื้อ
บัตรกลุ่มปิด เพิ่นก็ถาเบิ่งนำติ๊กต็อก
แม่นค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ฝากไปถึงกลุ่มที่
มักดัดแปลง
ดัดแปลงแบบนี้นะคะ ก็ให้เห็นใจ
คือเห็นบ่อย
นี่เพิ่นนำ
บางคนคันสองสามแบบบ่กี่วิโมเมนต์หน่อยๆ บอสนกเพิ่นบ่ว่าดอก
เพิ่นบ่ว่า
แต่บางคนเป็นแบบ 3 นาที 4 นาทีแบบ
ค่ะ
หมดเพลงเลยก็มี อันนี้มันก็เฮ็ดให้หลายๆ คนบ่อยากเข้ากลุ่มปิดไปเบิ่ง
ค่ะ
เบิ่งฟรีพี่น้อง ของฟรีกับของเสียเงินไผก็อยากเบิ่ง
เพลงเดียวกัน
เพลงเดียวกัน นักร้องผู้เดียวกัน
ก็เห็นใจเพิ่นนำค่ะพี่น้อง
มันเห็นเลยมันตัดกำลังใจเพิ่น
ค่ะ
หรือว่าถ้าทางเพจวงเอาลงก่อนจั่งคัดไป จั่งใดล่ะ สิว่าจั่งใดล่ะ เพจวงเอาลงก่อน
ค่ะ เฮาก็จั่งเอาไปตัดลง
เอาไปแชร์ไปหยัง
ไปแชร์ได้ค่ะพี่น้อง
กดใจไว้ก่อนพี่น้อง
ค่ะ ก็ให้เกียรติทางวงทาง
ค่ะ
อันนี้เพิ่นจักหน่อย
ส่วนเพิ่นสิซ้อม
เป็นกำลังใจให้เพิ่น ให้เพิ่นได้เนาะ สาวเนยจะว่า
ส่วนเพิ่นสิซ้อมมาได้แต่ละเพลง ออกมาได้แต่ละเพลง มันบ่แม่นแบบ ง่ายๆ เด้อค่ะพี่น้อง
ค่ะ
อันนี้ก็ฝากไว้นำ เพราะว่าเฮาก็มาเว้าในค่ะโมเมนต์เนาะ แบบความน่ารัก แล้วน้องอ๊ะอายก็เป็นเด็กที่เก่งมากๆอีกบ่โดนนะคะ
ค่ะ
ยังไม่มีฤกษ์ แต่ไม่รู้ว่าจะวันไหนในการปล่อย MV เพลง
ค่ะ
สำหรับเพลงแรกในชีวิตของน้องอ๊ะอาย แล้วหลังจากนั้น บอสนกพงศกรเคยบอกไว้ก่อนหน้านี้ ตั้งแต่เข้ามาใหม่ๆ ก็คือ รอให้น้องมีเพลงเป็นของตัวเอง
ค่ะ
แล้วจะพาน้องไปออกรายการทีวี ก็คือน่าจะมีรายการทีวีติดต่อมาเป็นปะปาย แค่ว่าบ่มีความพร้อมในการไปออก ก็คือน้องบ่ทันได้มีเพลงเป็นของเจ้าของไงสิ
ค่ะ แม่น
เพราะว่าเราต้องมีเพลงเป็นของตัวเอง แล้วก็แบบ แม่น ไปขายผลงานของเราเนาะ
ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจและสนับสนุนเด็กน้อยผู้หนึ่งที่เดินตามฝันนะคะ น้องอ๊ะอายค่ะ เป็นเด็กที่สู้ เป็นเด็กที่เฮาเห็นการไปการมานะ การเริ่มต้นชีวิตที่เราเห็นที่ก่อนจะเข้ามาหาบอสนกเพิ่นนี่ค่ะ หาพ่อนกเพิ่นนี่ค่ะ
อยู่กับปู่กับย่า
ชีวิตเพิ่นเป็นมาจั่งใด เฮากะติดตามแล้วกะคอยเบิ่งคอยให้กำลังใจ อีกบ่กี่มื้อ อีกบ่ถึงเดือน พอเดือนบ่สาวเนย พ่อนกเพิ่นก็สิเปิดฤดูกาลพี่น้อง
วันที่ 14 ตุลา
นี่ค่ะพี่น้องคะ เฮาพ่อแม่พี่น้องคนที่ฮักคนที่สนับสนุนน้องอ๊ะอายก็เตรียมตัวเตรียมใจไป
น่าจะเปิดอยู่สำนักงานแหละเนาะ อยู่อุดรบ่
อุดร ประมาณนั้นล่ะ
พี่น้อง
ค่ะ
ถ้าไปติดตามไปให้กำลังใจน้องอ๊ะอายอยู่หน้าเวที ถ้าเบิ่งว่าสิปังส่ำใด
ถ้าเบิ่งความสามารถของเด็กน้อยผู้นี้ค่ะ แม่นค่ะ พี่น้องค่ะ ว่าน้องอ๊ะอายนี่มันเกินอีหลี บ่แม่นว่าเฮามาเว้า ถ้าผู้ใดบ่เชื่อก็รอนี่แหละค่ะพี่น้อง
รอไปเบิ่งกับตา
เปิดฤดูกาลไปใกล้
เพราะว่าช่วงนี้ แม่นค่ะ ช่วงนี้เบิ่งนำไลฟ์สดอาจจะบ่นั่นก็ได้ แต่ว่าไปเบิ่งกับตาสดๆ พี่น้อง
ค่ะ
ด้วยตาเนื้อมันก็ไม่เหมือนในโทรศัพท์เนาะเฮาก็อยากไปอยู่
แม่น
สองคนนี้ ยายสิทธิ์กับสาวเนยก็อยากไป แต่ต้องเบิ่งว่ามันมื้อใดแน่
มื้อใดแน่นอน
14 ตุลานี่ตรงกับมื้อใดแน่นอนประมาณนี้นะคะ
ค่ะ เบิ่งก่อนค่ะ
รอเลย แต่ว่าวันที่ 1 ตุลานี่อีกบ่กี่มื้อนี่เปิดตัวรถแห่ น้องอ๊ะอายก็ขึ้น 100% นะคะ ขึ้นรถแห่
ค่ะ
ของทางเสียงวิหคที่เพิ่งเฮ็ดมาใหม่ๆ สดๆ ร้อนๆ เลยพี่น้อง
ค่ะ ก็
ฝากไว้นำ
สองคนเฮาก็ฝากเป็นกำลังใจให้สำหรับวงเสียงวิหคค่ะ
ค่ะพี่น้อง
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้ก็ฝากส่ำนี้เนาะ เฮาเว้านี่ล่ะ
ความโมเมนต์น่ารักน่ารัก
โมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องกับ
พ่อลูกคู่นี้
พ่อลูกค่ะ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้เฮาสองคนก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ